สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคน มาแป๊บเดียวมาไม่นานมาทำความเข้าใจมาขอชี้แจง ให้ข่อยเว้าเนี่ยเด้อ ข่อยบ่ได้เว้าจักเทื่อ ข่อยว่าสิปล่อยผ่านเอาล่ะ ให้ผมเว้าเนี่ยเด้อ ผมว่าสิปล่อยผ่านเอาล่ะพี่น้อง แต่ข่อยอดบ่ได้อีหลี อดไม่ได้จริงๆ อดไม่ได้เรื่องอะไรรู้ไหม สวัสดีครับผม พี่สลา FC จากซิดนีย์ออสเตรเลียเด้อ สวัสดีครับ มีหน่อยก็บอกตามหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าบอสมีธุระ ผมมีธุระ ผมก็สิออกไปร้านไปหยัง บ่กินแม่นล่ะกูศูนย์ คืออย่างนี้ คือผมเห็นหลายรอบแล้วที่แบบว่า ผมเมื่อกี้ผมแอบเข้าไปส่องใช้เพจบอสโน๊ตบอสดาด ไปส่องหมอกรวิน ไปส่องว่าลาวโพสต์อีหยังแน่ เป็นหยังคือมีคอมเมนต์มาว่าผม อินบ็อกซ์มาว่าผม มีคนส่งอินบ็อกซ์มาต่อว่าผม ผมไปดูในสแปมเนาะ มันขึ้นแจ้งเตือนเนาะ ว่าผมไม่ให้เกียรติหมอ ชอบด่าหมอ ข่อยถามเนี่ย คันเขาบอกให้ข่อยด่า เธอ ข่อยสิด่าติ ฟัง ฟัง ทำความเข้าใจ กูศูนย์ ฟังผมทำความเข้าใจก่อน เธอ เวลานางเครียดนางอะไรอ่ะ รู้ไหมนางบอกค่อยว่าไง เธอ ด่าฉันหน่อย เธอด่าฉันหน่อย ฉันเครียด เอา มักให้กูด่า อย่าพึ่ง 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 ฉันอัดคลิปก่อน ฉันอัดวิดีโอก่อน ฉันก็บ่สนใจ ฉันก็ด่าๆ ของฉันไป ฉันก็ด่าของฉันไป แล้วมีคนมาด่าฉัน บอกว่าฉันไม่ให้เกียรติหมอ ฉันพูดหยาบ ฉันสงสารหมอ ฉัน ทำไมไม่ใส่ ทำไมวิธีบอกรักเป็นพันเป็นหมื่นทำไมไม่บอกรัก ก็แฟนกูมักแบบนี้ ประเด็นนั่นน่ะ กูก็บ่ได้อยากด่าอยากปล่อยดอก แต่มันน่ะมักแบบนี้ ยามมันเครียด ยามมันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ด่าฉันหน่อย สิกูเฮ็ดจั่งใดอีก จึงสิถืกใจ ศูนย์ ส่งอินบ็อกซ์มาด่าเฮา แคปอันเพิ่นนั่นมาด่าเฮาว่า โอ้ย ถ้าฉันจะด่ากันแบบโกรธเกลียดกันนะ ฉันไม่ด่าออกสื่อค่ะ ขอบคุณครับพี่ละอองดาว พี่ละอองดาวเป็นคนที่ทำให้บอสมีความสุข เขาบอกให้ผมด่าแม่ พี่สาลา พี่สาลานี่ พี่สาลาเนี่ย เขาบอกให้ผมด่า เขาเห็นงานเมื่อยๆมา เธอด่าฉันหน่อย เธอฉันเหนื่อยด่าฉันหน่อย เจ้าสิไปจังใดก็ถามเจ้าเนี่ย ให้กูถามเนี่ย ส่งข้อความมาด่ากูนี่ ส่งมาสแต็กอีหยังกูถามเนี่ย วิธีบอกรักของพวกกูอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ศูนย์ ว้าย อีกกี้ของแท้ พี่กี้ อีกกี้ของแท้ พี่กี้ พี่กี้ สวัสดีครับ ศูนย์ มาว่าเฮา มาด่าเฮาเสียหายวัน ใส่คำหยาบกับหมอจังสั่นจังซี่ เขาเป็นฮอดหมอฮอดขั้น หมอก็เป็นคน มันก็มีความรู้สึก มันมักแบบนี้ คันเว้าม่วนนำมันน่ะ มันย้าน ฉันไม่อยากแขวนนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คนนะ แคปไปไม่แม่น เพิ่นไปอ่านในหมอ แต่เพิ่นมาด่าเฮา ว่าข่อยเห็นไม่เกียรติหมอ ยื่นค้ำแอวด่าจังสั่นจังซี่ ว่าข่อย โอ๊ย ก็เจ้าโตมัน มันก็ยังบ่ว่าหยัง มันแฮงมักแฮงม่วน มันแฮงเอาไปลงให้หมู่เจ้าเบิ่ง ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ เออ แล้วก็อยากจะบอก หมู่เจ้าก็บ่ถามมันเบิ่งเนี่ย มันมัก ถ้าฉันพูดเพราะนางจะกลัวฉัน ถ้าฉันพูดคำว่าคุณ คุณนี่คือฉันโมโหแล้ว คันฉันบอกม่วนนำนางนี่นางสิย้านเลย อีหลี อีหลีแม่ยายกี้ โคตรสนุกเลยชีวิตแมน มันหลายตัวหลายเทื่อเลย เลยมาอธิบายให้ฟัง ผมอธิบายให้ฟังว่า บางเทื่อน่ะ อยู่ซื่อๆ นางก็บอกให้ข่อยด่านาง เธอด่าฉันหน่อย วันนี้ฉันเหนื่อย ฉันเครียด มีแต่เคสยากๆ เธอด่าฉันหน่อย ให้กำลังใจฉันหน่อย การด่าของข่อยบางทีคือการให้กำลังใจมัน เพราะฉันน่ะเป็นแบบนี้ตั้งแต่คบกันเลย ฉันเป็นคนแบบนี้ แต่เวลาฉันหวาน พวกฉันก็หวาน เวลาตูเซิงกัน ตูก็เลียแต่หัวโปรตีนกันพุ้น ศูนย์ ข้าวปุ้น แจ่วบอง ต้มขาไก่ เขาก็เลยงึดแม่พี่น้อง กูจะด่าอีหมอกรวินได้บ่เนี่ย ฉันจะด่าเธอนะหมอกรวินนะ ฉันไม่ด่าเธออีกแล้วนะ เอฟซีมานำด่าฉันหลายคนเหรอเด้อ ซุมื้อเนี่ย เธอ วันนี้แต่เคสยากๆ ให้กำลังใจฉันหน่อย ด่าฉันหน่อย เพราะฉันด่าไปด่าไป ยกโทรศัพท์มาอัดคลิป กลับไปลงบัดเนี่ย อีผีหย่ำตับมึงเอ้ย ขอบคุณครับ พี่นงนาถ นั่นเป็นแต่ศูนย์นี่หลีเด้ ศูนย์เว้ย พายุซื้อสิมาหาด่าคนหน่อยถามเจ้าเนี่ย ยามตุข่อยเซิ่งกันปียังเซิ่งกันอยู่สองเทื่อเนี่ย ตุข่อยก็จังซี่ล่ะ เซิ่งกันอยู่ ตุข่อยก็จังซี่ล่ะ กูสูน แม่มณีวัน แล้วบอกเองแล้วเว้าเอง กระเทยเฒ่าปากใจทั้ง โอ้ย อีเป็ดเอ้ย อีเจซี่หนีหลาย ว่ามันตายแล้ว เธอไปเห็นหมอกวินด่าสิดอก หมอกวินด่านะ ด่าตลาดค่ะ บ่ได้ด่าแบบหัวแบบนั้นคือฉันเด้อ นั่งด่าคนนั่งจอนสินด่าเด้อ หมอกวินเด้อ นั่งจอนสินด่าเด้อ โอ้ย อีเบาหวาน อีโรคเท้าช้างเอ้ย อีเจซี่ ตอนเซิ่งกันกับมีหลุดปากอยู่ อยากฟังบ่ล่ะ เดี๋ยวสิไปแล้ว มาอธิบายให้ฟังซื่อๆ ว่าหมอกรวินเนี่ยเรามาให้ผมด่า ยามเราเฮ็ดงานไม่เมื่อย เธอให้กำลังใจฉันหน่อย เธอด่าฉันหน่อย พอด่าแล้วนางก็เอาอัดวิดีโอข่อยไปลงเพจนาง ข่อยก็ด่าอีหลีนั่นแหละ แต่นางมักแบบนี้ หมู่เจ้าเข้าใจบ่ คันข่อยเว้าม่วนเว้าหยังอะนะ คันข่อยเว้าม่วนเว้าหยังอะนะ คันข่อยเว้าม่วนไว้นางสิย้าน แล้วสิว่าฉันน่ะแปลกๆ การด่าของฉันคือการแสดงความรักกับนาง ตายโลดอีเจซี่อีหนีหลาย บ่ได้เฒ่าตายดอกเธอน่ะ บ่ได้เป็นโรคตายดอก กูสูน